สวัสดีค่ะ พ้อกันกับป้ารุณอีกแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีนะคะ อุปกรณ์หากินตะบุญค่ะ อุปกรณ์หากินตาบุญเพิ่นกำลังสิไปใส่มองจ้า เอาห่วงยางไปขี่พร้อมว่าซั้น ช่วงนี้ ช่วงนี้เนาะค่ะ ไอ้น้ำเพิ่นก็ขึ้นหลายแหน่เนาะ ตาก็ไปหาใส่มองค่ะ ยายทวดเข้าในเรือนบ่แม่ อ๋อ ไปเบิ่งค่ะว่ายายทวดเลาแกะมาลัยแล้วยัง สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้ารุณด้วยนะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้ารุณแหน่เด้อค่ะ ไปแอบเบิ่งยายทวดจ้ะ น้ำอิหยังยายทวดนี่ เหงื่อแตกบ่ ฮะ โว้ย ประเทศไทย
เอาไปนั่นกับลาตัวเนาะ เปิดแอร์บ่สิบ่ดีบ่
เปิดก็เปิดตัวมันเอาปานนี่
เปิดเลย
เปิดแอร์ให้ยายทวดก่อนจ้า
เปิดแอร์
หลานบ่อยู่ ยายลักแกะมาลัย
แกเนี่ยพอได้อันให้แม่มันมื้อเช้ามันมีอยู่หั่นให้เพิ่นสิบสามร้อย
นี่ค่ะ
ให้แม่
มาลัยเด็กๆรอบนี้เยอะมากมายเนาะค่ะ มีแต่พวงใหญ่ๆเลย สวัสดีนะคะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกับป้ารุณได้เด้อจ้าพี่น้อง เห็นหุงบ่
เห็นอยู่แล้วตั้ง
ยายทวดได้เวียกเฮ็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวเปิดแอร์ให้ยายทวดเย็นสบายก่อน เอาแห้งค่ะ แต่ว่ามันคล้ายๆฝนจะตกนี่ล่ะ คล้ายๆฝนจะตก แต่ว่ากะ แต่ว่าก็บ่ตกค่ะ ความสุขของยายทวด แม่นอยู่ค่ะ ความสุขของยายเฒ่า
ความสุขความสุขอันความสุขก็ต่อชีวิตที่ว่ามันพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้หาให้ใส่กะอาศัยใส่น้ำหลานหน่อยนั่นล่ะที่แม่แม่แบ่งปันมาให้นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยพวกแม่แม่ทั้งหลายก็ขอขอบคุณเด้อ
ยายทวดว่าขอบคุณหลายๆ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเนาะค่ะ ที่ให้ความรักความแพงความเมตตา โอ้ย คือแอร์คือนั่นเย็นแท้
จ้ะ
เดี๋ยววนมาอีกรอบหนึ่งก่อนจ้า <laughs> ยายทวดคงดีใจได้มาลัยเยอะอาจารย์ค่ะ
ดีใจค่ะดีดีใจมากๆ
เมื่อยบ่ยายทวดแกะมาลัย <laughs>
ดีใจอยู่ค่ะดีใจมากๆขอบคุณเด้อขอบคุณแม่
บวก ลบ
เอฟ ซี ทั้งหลายที่ฮักแพงแบ่งปันหมูเพชร สิ
เปิดแอร์ให้ยายทวดเดี๋ยวจ้ะ
อัน
กำลังสิเย็น
ว่าอัน
กำลังจะเย็น ป้ารุ่นมาไล่ มาไล่เงินแสนเป็นตาอดซ้อนเนาะป้าสั่นขอบคุณนะคะสวัสดีตอนเย็นยายทวดป้ารุนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้พามาคุยกับยายทวดเนาะค่ะยายทวดกะเฮ็ดเวียกแกะไว้ให้มื้ออื่นให้ป้าอูเอาไปฝากเนาะค่ะ
จ้า
แกะเสร็จก็พรุ่งนี้ก็ ป้าอูเพิ่นจะ เอาไปเก็บให้เนาะค่ะ อ๋อ
อันนี้สักวันเนาะพี่น้อง
ยายทวดแล้วถึงว่าคักเอาเนี่ยเด้อค่ะพี่น้อง
อันอันนี้ก็อันบ่ดึงออกกัน มันอันนี้
ยามใดน้อเนาะค่ะเด็กๆสิพากันได้ไล่อีกเนาะพี่น้อง ยามใดเด็กๆสิได้พากันไล่อีกเนาะค่ะสวัสดีค่ะป้ารุนเมื่อวานก็โอนมาลัยให้น้องดาวนะคะ เอฟ ซี ภูเก็ต ค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ให้ความหักความแพงความสงสารน้องดาวเนาะค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณมากๆแต่ว่ามื้อนี้กะน้องดาวกะ ไอ้ ใช้ชีวิต แสนนฤโหดคือกันเนาะค่ะกลับเมื่อฮอดประมาณสามโมงกะเข้างานต่อเลย กะไปเฮ็ดงานต่อเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นลางานบ่ได้เนาะค่ะกะแทบจะบ่ได้นอนล่ะค่ะ
บ่ได้นอนแล้ว
บ่ได้นอนพู้นแหล้วว่าซั่นยายทวดว่า
อ้าว
<laughs> เดินทางมาไกลเนาะค่ะไปกลับกะ
อ้าว
เป็นพันกิโลคือว่าล่ะเนาะค่ะ
พัน พันกว่า
อืม
มาฮอดนี่มัน พันหกสิบกว่าโล
อืมเพราะว่า
พันหกสิบหกสิบสองโล
ระยะทางมันก็ไกลเนาะค่ะ แล้วก็ คือว่าล่ะค่ะเอาใจช่วยกันสู้ๆเนาะค่ะพี่น้องการทำมาหาอยากหากินเนาะค่ะ ยายทวดก็แกะมาลัยต่อไปจ้า
จ้า มาไล่มาไล่กับแม่แม่แบ่งมันกันตัวมันไอ้นั่นละ
อืม
เลี้ยง ดูปูกีซอยก็ขอบคุณหลายๆ
ช่อดอกไม้มีจักช่อนี่
ซอยหนึ่งบ่
อืออีกช่อหนึ่งสงสัยเพิ่นเอาให้พ่อบ่
สอง
อืม
สองสอง
แล้วก็ไอ้นี่ไง ยายทวด มงกุฎ
สุกกูเอาแล้ว
บ่
เออ
สวัสดีป้ารุนยายทวดสวัสดีนะคะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เด้อจ้าพี่น้อง เข้ามาดูยายทวดกำลัง แกะมาลัยเนาะค่ะ ต้องหันกับนั่งอยู่ข้างนอกอยู่เด้อค่ะแล้วว่ามันร้อนมันเอาแห้งแล้วล่ะเข้ามาในเรือนเนาะค่ะ
มันก็เลยว่ามาเปิดแอร์ซะมันใหม่แห้งพี่น้อง
มันมันร้อนเป็นเป็นตาซังบ่ในมื้อนี้ร้อนคล้ายๆฝนจะตกนะคะ
ใหม่อีหลีใหม่ ใหม่
ถ้ามาอยู่ในแอร์จั่งซี้ก็เออเย็นสบายดีอยู่ ก็สบายดีอยู่ กำลังเย็นโอ้มันร้อนแรงคักเว้ย
อืมมันใหม่มันหอนใหม่ ขั้นขั้นเขาอัน งานแกนี่แกยากกว่านี้เด้ ตายมันแห้ง
ค่ะ <laughs> ป้ารุณนั่งนั่งให้กำลังใจซื่อๆเด้อเนาะค่ะ <laughs> ป้ารุณนั่งให้กำลังใจยายทวดซื่อๆเด้อจ้า
มาให้กำลังใจ
ยายทวดสู้ๆยายทวดสู้ๆ
จ้า
<laughs>
สู้อยู่จ้าสู้อยู่
สู้อยู่
บ่สู้สิได้อยู่บ่ แบ่งมาให้แล้วก็สิเมียนตัว
เนาะค่ะก็เก็บไว้พอได้เป็นงวดรถงวดลาแล้วก็ทุนการศึกษาของน้องเนาะค่ะ
มารถก็ได้
พอได้งวดรถงวดหยังยายทวดแกะเก่งมากจ้า
แก่อยู่
<laughs> ขอบคุณนะคะ
แก่ได้ตัว
นั่นนะคะ
แก่จังได๋อันเพิ่นหามาให้แฮงยากกว่าแก่ตัวพี่น้อง
แม่นค่ะพี่น้องเพิ่นนั่น ทั่วเพิ่นจะเชียร์มาลัยทั่วจะหามาเฮ็ดมาลัยให้ได้เนาะค่ะพี่น้อง
เพื่อสิหามาให้ได้
ก็แฮ่งยากเนาะค่ะก็ส่ำนี้ก็
เพิ่นหายากกว่าเฮา เพิ่นแฮงเพิ่นสู้ เพิ่นสู้มาเพื่อเฮาล่ะเฮาก็เฮ็ดเอาล่ะพี่น้อง
เพราะว่าโอกาสของคนน่ะมันก็บ่หลายปานใดเนาะค่ะ ไม่ได้มีได้เป็นทุกๆคนเนาะค่ะก็โชคดีหลายเนาะค่ะที่แม่ๆเพิ่นบ่ถิ้มบ่ปะเด็กน้อยเนาะค่ะ ยายทวดแข็งแรงมากนะคะป้ารุณขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
พอดีมื้อนี้น้องเคสก็บ่มาก็อาจจะเป็นมื้อใดบุนี่
อื่น
มื้ออื่นบ่อ๋อ
อื่นเช้าก็สวยแล้วสิมาสิซ้อมไปเอาไปใส่มื้ออื่น
อ๋อ
แล้วเขาสิทายแล้วบ่แล้วก็บ่รู้จักมื้อ เขามารายงานกันเองแล้วของ
อืม สวัสดีทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้ารุณเด้อจ้าพี่น้องมาคุยกันจักคราวค่ะ มาเบิ่งยายทวดกำลังคั้น <laughs> กำลังคั้นค่ะ
ดึงเบิดแห้งเลย ดึงเบิดแห้งเลย มันบ่ดึงก็บ่
อืม
มันบ่ออก
บ่คันติดบ่ดีเพิ่นก็มันก็จะบ่อยู่
มันบ่อยู่
เพราะว่าไอ้
แต่ว่าเฮาเฮาดึงออกจั่งซี้มันก็ง่ายนะ เฮาแกะจั่งซี้ออก
อืม
มันก็ง่าย
ยายทวดเลาก็นั่งอักอยู่ผู้เดียวในเรือนนี่ล่ะค่ะคันแต่เข้ามาค่ะคันแต่เข้ามาหม้องใดหั้นล่ะ
แต่เขามาจะสิกะตากแดดอยู่พุ่นล่ะ สั่งตากแดดพี่น้องจังแม่นมันไหม้คักเด้อ ไปสางข้างหาอยู่หมวกนั่น
สวัสดีป้ารุณยายทวดสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เออเออเอา ขาลอยลงแล้วนี่ <laughs> ซอยแอร์กันนะ
ปล่อยแบบไหน
ว่ามันเบิดมันเบิดขึ้นสูงมันน้ำเย็น
อ่ะ บอก แม่ฉันบอก เอาลงมาฉันบอก
เออเย็นบ่บ่า
จากแล้ว ที่ดีเนาะมัน มันอันนั้นมันบ่เย็นเนาะ
มันเบิดขึ้นสูงหลายก็น้ำเย็น มันไปอยู่ในทั้งใต้หลังคา งับหนามันลงมันก็
<laughs>
ค่ะยายทวดเฮา <laughs> ความสุข
มันมันบ่แล้วมันเลย
ความสุขของยายทวดเนาะค่ะเฮ็ดเป็นนี่ล่ะ
เฮ็ดเป็นล่ะ ขึ้น
จะได้เย็นบ่บัด
เห็นอันนี้แล้วมันใบห้าร้อยแปดพัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเนาะค่ะ ยามมื้อแลงก็มาคุยกันมาเบิ่งยายทวดแกะมาลัย ป้ารุณว่ามันยายบ่ทันแกะเนาะค่ะเพราะอั่นเขามาส่องเบิ่งพอดียายก็กำลัง จัดการเนาะค่ะ สวัสดีป้ารุณยายทวดสวัสดีนะคะ อืมค่ะ <laughs> เจ้าคือบ่เอานอนลงดีดี
มันกินเองมัน
มันคิงเองมันว่าซั่น <laughs>
เอานี่ออกแล้วกัน
อืมค่ะ
แห้ง มันคันกันมันแห้ง
ป้ารุณถ่าย ถ่ายดูถ่ายถ่ายเบิ่งโดนโดนแหน่เด้อบ่ค่ะถ่ายดูนานๆหน่อยนะบ่ค่ะ ค่ะถ้าลูกค้าบ่เข้าเนาะค่ะเพราะว่าช่วง ว่างหั้นก็ป้ารุณเองก็ เพิ่งจะแล้วนำลูกค้าเนาะค่ะเพราะว่าลูกค้าช่วงนี้มันแดดน่ะค่ะมันแดดก็ลูกค้าก็พอ เข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะ อืม
มันกินโอ้ยมันเจ็บอ่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะมาคุยกันได้เด้อจ้า ยายทวดออกกำลัง แบบคนรวยว่าซั่น <laughs> ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้าจ้า
<laughs> เมื่อคืนนี่สนุกมากครับน้องดาวน้องมิกกี้น่ารักครับขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ สวัสดีป้ารุณยายทวดสวัสดีค่ะสวัสดีรอบแลงๆเนาะค่ะ
สวัสดีจ้า
แต่ว่ามื้อนี้ไอ้บ่ทันได้มีเมนูอาหารเนาะค่ะ จักหน่อยพู้นล่ะมันก็บ่ทันได้ค่ำคักบ่แม่นบ่ บ่บ่ทันได้อันนี้คัก
ไปอยู่ เสือเนื้อหมู
คือบ่ไลฟ์ในเพจคะป้ารุณว่าซั้นอ๋อค่ะแม่นอยู่ไอ้ เดี๋ยวให้ป้ารุณนั่นหาคลิปลงในช่อง YouTube จักคราวแหน่ค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าป้ารุณเองก็บ่ได้บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเพราะค่ะเพราะว่า โทรศัพท์ความจำของป้ารุณมันเต็มเนาะค่ะมันละเฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้อง ยายทวดวันที่เจ็ดก็ได้แกะอีกที
จ้า
เยอะนะคะมาลัยขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเนาะค่ะ
จ้า จ้า ขอบคุณมากๆซอยเหลือเจือจุนจะแม่นดีเด้อแม่ เอฟ ซี นั่น
เพราะว่าไอ้
ขอบคุณหลายๆหลายๆมันเงินเด้อ
ไอ้โทรศัพท์โทรศัพท์ป้ารุณพอดีมันความจำมันเต็มเนาะค่ะ ถ่ายคลิปถ่ายหยังลงก็บ่ได้พี่น้อง หาแต่แนวสิได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะยายทวด
จะได้อยู่ล่ะอีหลา ไทย
บ่
เอา
ภูมิใจนำยายทวด มีหลานเป็นตาฮักคักเป็นตาสะออนนำเด้อว่าซั้นขอบคุณนะคะ
จ้า จ้าจ้า ออนซ้อนนำก็ดีใจ
ลุงจานบ่อนุมัติก็เลยสิได้ไลฟ์สดเอาแนวนี้ล่ะจ้าพี่น้อง จั่งใดก็อดสาเบิ่งอดสาฟังเอาเด้อค่ะ <laughs> บ่บ่ลงบ่ได้เลย
ไปคือบ่ได้ติ
<laughs> เอ้ยนะจ้าพี่น้อง
การอยู่หนาก็ยังหนาแสนยัง
เออ
ก็สิได้แบ่งไปอยู่ดอกสองพันเพิ่นมาเอา
อิหยัง
อืม
ฮะ
เงินก็ให้เอื้อยอยู่บ่ว่าหยังดอกให้ไผก็ว่าให้ตะบุญว่าให้พันหนึ่งแม่ยายว่า
หนูคิดเลือกทางถูกแล้วว่าซั้นขอบคุณนะคะ
โอ้ยให้ซื้อแม่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงซอยแม่ คือแม่นบ่
<laughs> ยายทวดเลี้ยงซอยยายทวดแหน่เด้อว่าซั้นจ้าแม่แม่
เลี้ยงซอยแม่
จั่งใดก็อย่าถิ้มอย่าปาเหลนยายทวดเนาะค่ะเทิงหลานเทิงเหลนค่ะพี่น้อง ซอยกันอยู่ซอยกันสู้เอาเด้อพี่น้องเอ้ย ยายทวดมีความสุขขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ซอยเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนซอยยายทวดว่าซั้น <laughs> เออ
ซอยเลี้ยงซอยเลี้ยงก็ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลาย
ค่ะ เดี๋ยวไอ้ เนาะค่ะจักหน่อยนี่ป้ารุณก็สิไปไลฟ์ในเพจอยู่ดอกเนาะค่ะเพราะว่า ไอ้ ถ้าไลฟ์ในเพจมันก็จะความคมชัดความหยังเพิ่นก็จะกว่ากันเนาะค่ะ แต่ว่าก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ
อันคือบ่ได้คือบ่ได้ให้เกิด
อยู่ในเพจมันสร้างรายได้ไม่ได้
ฮะ
ไอ้มันสร้างรายได้บ่ได้ <laughs>
จักเด้อเว้าไปนำซื่อเด้อ
เออ
เว้าอิหยังก็บ่รู้จักพี่น้องเอ้ย จักแม่นหยังเพจอิหยัง
อืมค่ะ
YouTube อันโทรศัพท์ฉันนี่ไปทั่วทิศทั่วแดน ออกไปทั่วทิศทั่วแดน ยายจางก็สิหัวแข็ง สะสายไปเด้อรุ่น
เออ
สะสายไปอัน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 เพจเอออันหยังก็ YouTube ก็ไป อันอันอัน หยังก็ อันนี้ก็ไป
นี่ค่ะ ยายทวดก็
ไปทั่วทิศทั่วแดน
ให้เลาออกจากโทรศัพท์ค่ะพี่น้อง
เคลียร์ดีดี
<laughs> ให้ยายทวดออกจากโทรศัพท์
เคลียร์ดีดีเด้อพี่น้อง
มาให้มามามาใช้แรงงานคนเฒ่า
อันเคลียร์ดีดีเด้อพี่น้อง เคลียร์ เคลียร์สนะร้านบ่อยู่นะ อัน หนูเพชรบ่อยู่ ไปอยู่งานเพิ่นเพิ่นสิถ่ายหยังล่ะฉันก็บ่ฮู้คือกัน ก็ส่องหาแต่หลานแต่ว่าเห็นแป๊บเดียว กำลังสิมาอันเฮ็ดหยังล่ะ
อ๋อค่ะ
แม่โทรมาก็คนละ
อืมค่ะ ยายทวด ยายทวดกับมาลัยของหลานเนาะค่ะป้ารุณไลฟ์ในเพจแล้วดึงมาลงในช่อง YouTube ก็ได้นะคะว่าซั่น มันมันจั่งซั้นก็ได้บ่ค่ะเพราะว่าป้ารุณเองก็บ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะ
เฮ็ดบ่เป็น
ป้ารุณก็บ่ได้เก่งนำโทรศัพท์ปานนั้นเนาะค่ะเห็นแบบนี้ล่ะก็ดีใจนำยายทวดล่ะจ้าซั้น
จ้าขอบคุณค่ะ
คือบ่เห็นแม่ยายสุกจ้าไปไสน้อยายแม่ยายสุกอยู่ด้านนอกค่ะ
อยู่นอกอันเพราะว่าหมาดื้อ
อยู่นอก โอ้ อันเดียงดังเดียงดังของต่อมน่ะเพิ่นกวนแค้นะคะ
หมาดื้อ
<laughs> เดียงดังของต่อมเพิ่นกวนแค้
เรื่องขึ้น
อือ
ขึ้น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 หลายก็ซังเลยปาบ่ได้
คันคันแบบ พ่อน้องเคสเป็นลูกยายทวดบ่ว่าซั้นเป็นลูกยายสุกค่ะเป็นลูกแม่ยายสุก
น้องป้ารุณนี่ล่ะ
ไอ้ป้ารุณเองก็อยากลองเบิ่งอยู่ค่ะว่าอั่น เราไลฟ์ในเพจแล้วจั่งซี้เรามาลงในช่อง YouTube นี่เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเพราะว่าป้ารุณเองก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะค่ะ แต่ว่าถ้ามีผู้สอนผู้อันนี้ก็สิพอพอคลำทางได้อยู่ <laughs> เอ้ยคือว่าแหล้วเนาะค่ะผู้เฒ่ากับโซเชียลสมัยซุมื้อนี้เนาะค่ะ
แย่ไปทุก
แต่ว่ามื้อนี้พามาเบิ่งค่ะผู้เฒ่ากับมาลัยหลานมาลัยเหลนยายทวดแกะมาลัย มือขมืออ๋อมือขบเลย <laughs> มือขบมืออั่นเก็บนะ
เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆอยู่แต่ว่าก็อั่น
ค่ะ
ใหญ่มาแล้วก็พอได้ใช้นำอยู่
ค่ะ เดี๋ยวจั่งถ้าไปติดตามป้ารุณในในเพจก็ได้เด้อจ้าเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไลฟ์นี้เดี๋ยวป้ารุณจะเอาลงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เข้ามา เล่นนำยายทวดให้ตุ้ยสอนให้ป้า <laughs> ค่ะถ้าเด็กๆบ่ยากเนาะค่ะ น่าจะถึงแสนนะป้าซั้นขอบคุณนะคะ ไอ้ถ้าเด็กๆมาบ่ยากบ่หยังจั่งซี้เนาะค่ะบ่ยากการยากงานก็สิพอได้สอนกัน เฮ็ดให้กันเบิ่งได้เนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งใดไลฟ์นี้เดี๋ยวป้ารุณลงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะจั่งพ้อกันในเพจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนำกันเนาะค่ะ
เพิ่นบ่มีวิดีโอ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นบ่เฮ็ดวิดีโอเพิ่นตั้งกว้างหัน